สวัสดีครับ วันนี้ทำเมนู ยังก่อน
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยา
น้ำยาป่า
น้ำยาป่าเดียวกัน
หรือน้ำยาลาวบ้านเฮานี่ล่ะ
ยาลาวครับ มีอะไรมั่ง มีหยังแหน่แนะนำ
เครื่องตำแล้วๆ ค่ะ
เครื่องตำมีหยัง เครื่องมีหยังแหน่
เฮาก็ใส่ปลาทูหรือปลานิลก็ได้ กับ
ขอให้เป็นประเภทปลา
พริกแกง พริกแห้งที่ต้มสุกแล้ว
โอเค
โขลกใส่กันให้ละเอียด
ใส่ ค่อยๆ เอาลงเด้อ เดี๋ยวมันจะดีดน้ำ ต้มน้ำให้เดือด ว้า น้ำข้นเด้ เมนูง่ายๆ ครับ ขนมจีน ครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีตีนเนาะ ตีนไม่กินครับ วันนี้งดกินตีน 1 วัน
ใส่กระชาย
มีกระชาย กระชายกับพริกขี้หนู เพิ่มความจี๊ดจ๊าดครับผม นี่ จัดไป คนให้เข้ากันครับ รอให้เดือดครับ ครับ ตอนนี้น้ำก็เดือด เดือดแล้วนะครับบัดนี้
โอ้ หอม
เครื่องปรุง โอ้ หอม หอมพริกแกงครับ
น้ำปลาร้า
ใส่ชูรส ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล
ตาลนิดหน่อยนึงนะคะ ให้มันกลมกล่อม
ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ปลาร้าแซ่บ เพิ่มอีกครับ เพราะว่าตอนต้มใส่กับปลามันอาจสิบ่เข้มข้นเท่ากับ ชิมเบิ่งครับก่อนเติม ชิมดูแล้วก็เติมครับ แค่นี้เราก็ได้ น้ำยาขนมจีน น้ำยาป่าครับ กินกับขนมเส้นสดครับ สิแซ่บ นี่ครับ เบิ่งสีสัน เสร็จแล้วครับ ขนมจีน เอา สุดท้ายครับ สุดท้าย มันจังบ่เละครับ ใส่เข้าไป ชิมเบิ่งก็ดีแล้วก็เฮาก็เอา
ใส่อีกหน่อยนึง ทันนัว ทันนัว
ปรุงเอาครับ
เสร็จแล้ว โรยด้วยต้นหอม
ต้นหอมเป็นอันเสร็จพิธีครับ
อ๋อ น่ากินไหม
เสร็จแล้วเฮาก็ไว้แต่เฮาก็กินเลยครับบัดนี้ ต่อไป โอเคครับ เราก็มาชิมกันเลย มาครับพี่น้องมากินขนมจีน โอ้ย เวลาแดดร้อนๆ เที่ยงๆ ครับ มากินขนมจีนแซ่บๆ อุ้ย หอม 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 หอมปลาแดก หอมใบมะกรูด หอมพริกแกง สงสัยสิหิวข้าว เบิ่งครับ โอ้ จะแซ่บอีหลี เอา มาเด้อ ไผหิวข้าวบัดนี้ คือสิบ่ได้กินข้าวดอก สิกินขนมจีนแล้วมื้อนี้ แซ่บๆ นำกันครับ แซ่บๆ มา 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 โอ้ยเนาะ ซ้อนมาคนลองเบิ่งกันนะมันสิเป็นจั่งใดครับเนี่ยขนมจีนครับฝีมือภรรยาครับ ทำกินเองนักเลงกว่า <laughs> นักเลงพอเขาบอกเงี้ยนี่ครับมามามา มาครับเชิญแซ่บนำกันครับผมกับแซ่บสออีสานครับปลาร้าแซ่บนัวสวัสดีครับ